ตั้งเวทีกันครับ
อ่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวไปติดตามสกู๊ปพิเศษก่อนค่ะ เรื่องราวของคุณสมศักดิ์ประสานทรัพย์นะคะ ซึ่งถูกตั้งข้อกล่าวหาแล้วก็ถูกจำคุกอยู่ที่เรือนจำหลักสี่นะคะ ก็ในข้อหาวางเพลิงที่ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ประเด็นสำคัญก็คือคุณสมศักดิ์ประสานประสานทรัพย์เนี่ยระหว่างที่ถูกควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำค่ะ ก็บุพการีก็เสียชีวิตลง และไม่มีโอกาสได้มาเผาศพของบุพการีนะคะ เราไปติดตามชีวิตของคุณสมศักดิ์ประสานทรัพย์ค่ะ เรื่องราวชีวิตที่อยู่ในเรือนจำในขณะที่ตัวเขาเองก็บอกว่าเขาไม่ใช่ผู้กระทำความผิดไปติดตามนะคะ การรายงานของน้องก๊อฟกันเป็นนัสถิรกุลค่ะ
เชิญรับชมครับ
นางพัชรีประสานทรัพย์ภรรยาของนายสมศักดิ์ประสานทรัพย์ผู้ต้องหาคดีลอบวางเพลิงศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีได้เล่าย้อนถึงเหตุการณ์วันที่ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีโดนเผาเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม กระทั่งสามีของเขาถูกจับกุมตัวเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ว่า
แฟนเขาอยู่ที่บ้านมีเพื่อนเขา ขับรถมาบอกว่าศาลากลางโดนเผา ไปช่วยกันไปดูหน่อยแกก็ไป พอไปถึงก็มีคนโดนยิง แฟนน่ะลุงสมศักดิ์แกเป็นอปพล อยู่แล้วแล้วทีนี้แกเห็นคนโดนยิงแกก็เลยไปช่วยเขาขึ้นรถ พอเสร็จเอาช่วยเขาแล้วแกก็วิ่งเข้าไปในศาลากลางไปเจอจังหวะที่ไฟมันลุกอยู่ อยู่ใกล้ไฟเขาเลยลงข้อหาว่าร่วมกันวางเพลิง แกก็เลยถูกตัดสินสามสิบสี่ปีค่ะ เราก็ลำบากค่ะวิ่งเต้นทุกอย่างเราไม่เคยเป็นหนี้ก็ต้องเป็น ดิ้นรนคิดว่าได้เงินสองสามหมื่นจะประกันแฟนออกมา ก็ต้องดิ้นรนเอาที่เอาอะไรไปเท่ากับว่าไปโกหกเขาไปจำอะไร มันประกันไม่ได้สักทีเราก็เป็นหนี้เขาเท่าทุกวันนี้ค่ะ ดิฉันเดือดร้อนเหมือนกันนะคะทุกวันนี้
ภาระรอบกายที่นางพัชรีประสานทรัพย์ต้องแบกรับแต่เพียงผู้เดียวขณะที่นายสมศักดิ์ประสานทรัพย์ผู้เป็นสามีต้องโทษอยู่ในเรือนจำคดีลอบวางเพลิงศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีศาลตัดสินไม่รอลงอาญาจำคุก สามสิบสี่ ปีพร้อมคัดค้านการประกันตัวและในวันนี้เธอได้เดินทางมาเยี่ยมสามีที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพด้วยความคิดถึง ทุกครั้งที่เธอได้พบหน้าสามีไม่สามารถกลั้นน้ำตาของตัวเองไว้ได้ด้วยความรักด้วยความสงสารไม่อยากให้สามีต้องมีสภาพอยู่เช่นทุกวันนี้
ลูกก็โตต่างคนต่างเขาก็มีครอบครัวเขาก็ ช่วยเราได้ไม่เท่าไหร่นะคะไม่ไม่เหมือนกับที่แฟนเราอยู่เขาก็หารับเหมา ทาสีมั่งทำทุกอย่างนะคะที่แกได้เงินมาเลี้ยงครอบครัว เลี้ยงหลานด้วย หลานตัวเล็กต้องรับผิดชอบอยู่ทุกวันนี้ไม่มีมีพ่อก็เหมือนไม่มีลูกชายเขาก็เลิกกับเมียเขา เขาก็ทิ้งกันไปแหละไปไหนก็ไม่รู้เท่าทุกวันนี้ก็เลี้ยงหลานอยู่ สองคนรับผิดชอบอยู่ทุกวันนี้ บางครั้งลูกสาวลูกเขยเขาทำผลไม้เขาลงของเขาก็รับมามั่ง เซ็นมามั่งมาให้แม่เดินขาย ขายได้ไม่ได้ <laughs> บางทีก็เป็นหนี้เขาขายไม่ได้ก็ต้องเก็บไว้กินอ่ะมันเน่า <coughs> เป็นหนี้เป็นหนี้เถ้าแก่ ทุกวันนี้ <laughs> บางบางบางทีถ้ามีตังก็มาเดือนละสองครั้งถ้าไม่มีก็ ก็เดือนละครั้งที่คุณเมย์ช่วยค่ารถเดือนละพันห้าร้อยบาท ค่าใช้จ่ายค่ารถเดินทางนะ ค่ะเดือนละพันห้า ค่ะถ้าเดือนไหน เรามีเราก็มาเองเสียค่าใช้จ่ายเอง ถ้าเรามาสองครั้งนะคะ
คิดถึงแฟนไหมคะ
ค่ะคิดถึงมากเลยค่ะ
รู้สึกไงคะอยู่ในเรือน
ก็รู้สึกแบบเราเคยมีหัวหน้าครอบครัว มันมันนานแล้วมันขาดหายไปเราก็รู้สึกตกใจกลัวก็ไม่ได้ออก ก็อยากให้รัฐบาลเราช่วยหน่อยค่ะเพราะว่า ทุกคนที่เรียกมาก็อยากให้แฟนเราได้ประกันประกันใช่ไหมคะบอกให้รัฐบาลช่วยหน่อย สงสารเขามั่งเขาอยู่ที่นี่เขาก็คิดถึงครอบครัว บางครั้งเราจนยืมดอกร้อยละยี่สิบมาทุกทีเลย บางทียืมเขาพันหนึ่ง พี่ต้องไปให้เขาพันห้า ที่ยืมเขามาบางครั้งไม่มีเงินอ่ะ บางทีแฟนสั่งซื้อของ เงินที่คุณเมย์ให้เดือนละพันห้าเราก็แทบจะไม่พอเจียดมา ก็อยากให้ให้ได้ประกันเร็วๆนะคะสงสารมั่งเถอะ อย่าขังเขาลืมเลยอยากจะให้รัฐบาลยิ่งลักษณ์ช่วยค่ะ ช่วยหน่อยไหนๆเราก็ช่วยกันรัฐบาลของเราไม่ช่วยจะเอารัฐบาลตรงไหนเรามาช่วยคะ ครอบครัวทางบ้านก็เดือดร้อน ลูกหลานก็ แบบว่ามีลูกก็บ้านแตกสลายขาดเขาก็ไปแยกย้ายกันทำมาหากินใช่ไหมคะไม่มีคนเลี้ยง ลูกเรียนอยู่ก็ต้องค่ะก็ต้องไม่ได้เรียนแล้วลูกคนเล็กก็วันนี้ก็ดิ้นรนไปทำงานที่พัทยาไม่รู้เป็นยังไง ไม่เคยให้ลูกไปทีนี้เขาก็ต้องไปเพราะก็ไม่มีที่ปักหลักแล้ว นี่อยู่ที่บ้านก็อยู่คนกับหลานไปกุ้มใจไปวันหนึ่งก็ อย่างที่ก็อยากให้คุณก๊อฟลงไปดูนะคะ ทางทางบ้านก็เดือดร้อนจริงๆ
บ่อยครั้งที่นายสมศักดิ์ถ่ายทอดความรู้สึกของเขาเองลงในจดหมายส่งไปถึงภรรยาและลูกๆที่จังหวัดอุบลราชธานี เนื้อความในจดหมายบอกเล่าบรรยายถึงความรักที่มีต่อครอบครัว บอกให้ภรรยาและลูกๆอดทนสู้ชีวิต ตัวเขาเองถูกคุมขังก็ได้แต่คิดถึงรอวันที่จะออกมาใช้ชีวิตอิสระร่วมกันอีกครั้ง
เขาเขาก็แบบว่าเขาเขาก็อึดอัดใจแต่เขาทำใจเขาก็มีแต่รอวันว่าเขาจะได้ออกได้ประกันเขาก็อยู่อย่างนั้นแหละค่ะเขาก็อยากจะได้ประกันเขาก็พูดอยู่ เขาก็เป็นห่วงครอบครัวจดหมายเขียนไปก็มีแต่คิดถึงเป็นห่วง บ้านก็ผุพังหมดแล้วไม่มีไม่มีหัวหน้าครอบครัวที่จะมาทำมีลูกเขยคนเดียวก็ต้องตื่นตั้งแต่ตีสามไปทำงานเลิกก็ห้าหกโมง บ้านจะพังอยู่แล้วมันไม่มีใครจะซ่อมให้ เพราะว่าเราขนหนีน้ำกลัวน้ำท่วมอ่ะขนไปไว้ข้างบน มันก็เอ็นหมดแล้วบ้านอ่ะถ้าขึ้นไปสองสามคนพังแน่เลยค่ะ เพราะไม่มีไม่รู้จะให้ใครทำเราจ้างเขาเราก็ไม่มีเงิน ก็รอเขาลูกก็บอกรอพ่ออย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ประกันสักทีจนคนที่อุบลถามเมื่อไหร่ แฟนจะได้ออกก็มันท้อใจแล้วอ่ะ ก็ก็เลยบอกว่าไม่รู้เหมือนกันก็พูดอย่างนี้ มันมันหมดหวังอ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงกุ้มใจเหมือนกัน ก็ไม่ไม่ยุติธรรมหรอกค่ะแบบว่าคนเราก็ต้องให้เขาออกมาสู้คดีหน่อยว่าเขาให้เขารู้ความจริงว่าเขาไม่ได้ทำอันนี้จับเขาไปแล้วไม่มีหลักฐานในการเผาหรือว่าไม่มีการราดน้ำมันก็ว่าเผายังไม่ถูกนะคะ <coughs> ก็ความยุติธรรมก็อยากให้รัฐบาลเรานะวิ่งเต้นช่วยหน่อยค่ะ สนใจหน่อย ถึงจะอดตายก็ช่างขอให้มีเขาได้ออกมา สงสารนะคะเราอยู่ข้างนอกเราก็หนักใจ เวลากินของที่เขาชอบเราก็น้ำตาไหลอยู่ <coughs> เสื้อผ้าก็เก็บเห็นเสื้อผ้าก็ น้อยใจอ่ะ เก็บไว้นี่มันสองปีกว่าแล้วนะคะเมื่อไหร่ท่านจะช่วยสักที สิ่งที่อยากได้ก็อยากให้แฟนประกันออกมานี่ค่ะ ถึงจะไม่มีก็ไม่เป็นไรขอให้เขาได้ประกันออกมาแม่เขาเสียเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลานั้น ก็ยัง เขายังไม่ได้ออกไปเลย ค่ะไม่ไม่ได้ออกมาเผามีแต่เอารูปมาให้ ให้เขาดู ถ่ายเป็นอัลบั้มส่งให้เขาดู
ถึงวันนี้สำหรับนางพัชรีและครอบครัวเงินทองเห็นจะเป็นเรื่องเล็กน้อยไปเสียแล้ว ความลำบากที่กำลังเผชิญอยู่เขาพร้อมจะกัดฟันสู้จนถึงที่สุดขอเพียงแค่สามีของเขาเป็นอิสระ บ่อยครั้งที่เขาอยากจะถามหาความเป็นธรรมจากสังคมถามหาความเป็นธรรมจากกระบวนการยุติธรรมเหตุใดคนอื่นที่ถูกต้องโทษคดีหนักกว่าสามีถึงได้ประกันตัววิงวอนขอความเห็นใจจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องช่วยหันมาสนใจความเป็นอยู่ของนักโทษทางการเมืองกลุ่มนี้บ้างเงินทองสิ่งของใดๆก็เทียบไม่ได้กับการเป็นอิสระ ออกมาใช้ชีวิตอยู่กับคนในครอบครัวเหมือนที่ผ่านมา พจนาถสกุลเปียถ่ายภาพ ก๊อฟกันปินัสถิลกุล รายงาน
ค่ะนั่นก็คือเรื่องราวของคุณสมศักดิ์ประสานทรัพย์นะคะซึ่งอยู่ในเรือนจำที่หลักสี่นานพอสมควรค่ะจดหมายฉบับหนึ่งค่ะปล่อยได้มานะคะซึ่งเป็นจดหมายของคุณสมศักดิ์เองก็เขียนมาระบายความรู้สึกนะคะบอกว่าผมมาอยู่ที่นี่นะคะสองปีกว่าแล้วทำให้ผมได้เรียนรู้แล้วก็มีบทเรียนหลายอย่างแก่ตัวผมเองฝันร้ายในครั้งนี้ผมคงต้องจำใส่ใจไว้ตลอดชีวิตของผมทีเดียวเป็นฝันที่โหดร้ายมากจนทำให้ตัวเองสูญเสียอะไรไปหลายสิ่งหลายอย่างนะคะอย่างบ้านช่องที่เคยอยู่มาก็ได้ขายไปมิหนำซ้ำผู้ที่ผมเคารพบูชาผู้ให้กำเนิดผมมาก็ต้องมาล้มหายตายจากไปอีกคนอะไรจะสูญเสียไปมากกว่าสิ่งนี้อีกครับสิ่งที่สูญเสียไปในครั้งนี้คงไม่มีวันจะหวนกลับคืนมาได้อีกเลยครับการเรียกร้องหาประชาธิปไตยและความยุติธรรมตัวผมก็ไม่เคยคิดมาก่อนหรอกครับว่าครอบครัวของผมจะเป็นเช่นนี้ได้พวกเขาต้องลำบากเพราะตัวผมเองที่เป็นหัวหน้าครอบครัวแต่คนที่สุขสบายนี้ไม่ใช่ผมครับไม่ใช่ครอบครัวของผมคนที่สุขสบายกับกายเป็นพวกที่มีแต่ดีแต่ปากเท่านั้นค่ะ
ครับ
การเรียกร้องก็คงจะยาวไกลนะคะมีวันหนึ่งก็อาจจะเป็นวันที่ผมจะได้รับอิสรภาพสักทีนะคะจากสมศักดิ์ประสานทรัพย์สู้เพื่อทุกคนค่ะ
ครับก็ขอให้กำลังใจนะครับทางนักโทษการเมืองทุกคนนะครับเขาบอกกระบวนการยุติธรรมเริ่มต้นที่มันผิดเพี้ยนในยุคของรัฐบาลอภิสิทธิ์ทำให้เกิดความยุ่งยากในเรื่องของการดำเนินการเรื่องของคดีพอสมควรเลยครับวันนี้ทุกภาคส่วนฮะก็พยายามที่จะช่วยกันเพื่อจะเอานักโทษทางการเมืองออกจากเรือนจำตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบสอง รายนะครับซึ่งก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าทุกภาคส่วนจะลงมาดูแลเขาเหล่านั้นอย่างดีนะครับ
ค่ะ ค่ะปอก็ดีใจนะคะที่ผ่านมาก็มีการรวบรวมเงินนะคะบางส่วนไปมอบให้กับพี่น้องผู้ต้องขังแล้วก็ญาติผู้ต้องขังนะคะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะก็ขอบคุณที่
ครับ ครับ
มีนะคะผู้มีจิตศรัทธาที่อยากจะช่วยเหลือผู้ต้องขังเหล่านี้ค่ะและปอยก็เป็นศูนย์กลางนะคะในการนำความช่วยเหลือนี้ไปส่งมอบให้กับพี่น้องที่อยู่ในเรือนจำค่ะก็ถือว่าจากนี้ไปนะคะหากมีอะไรเกิดขึ้นจากนี้ก็อยากที่จะดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องทุกคนให้ออกมาจากเรือนจำให้ได้ค่ะ
เอาละครับทิ้งท้ายไว้นึงครับพอดีว่าทางมีข้อข้อมูลจากนักโทษทางการเมืองผู้หญิงยิงฮอเขาฝากขอบคุณมานะครับขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนที่เป็นห่วงนะผู้หญิงยิงฮอนะครับแล้วก็ฝากคำพูดเอาไว้นะครับว่าถ้าจับอันนี้คือคำพูดของผู้หญิงยิงฮอนะครับถ้าจับกูมาขังไว้แล้วกูต้องตายอยู่ในคุกแล้วก็กูยอมได้เพื่อประชาธิปไตยนะครับถึงจะทำกับกูแค่ไหนถ้ากูออกไปได้กูก็จะสู้เหมือนเดิมเพื่อประชาธิปไตยครับคือคำพูดของนักโทษทางการเมืองผู้หญิงยิงฮอครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็หมดเวลาค่ะสำหรับรายการประชาชนข่าวเย็นนะคะกับดิฉันตรีชฎาศรีธาดาค่ะ
และผมสุรชาติตันติธนไพศาลครับ
วันนี้หมดเวลาลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ